อ๋อนี่ครับอนุรักษ์ธรรมชาติครับเก็บขยะนะครับใต้น้ำ
หา snorkel ด้วย หา snorkel น่ะ
ครับ
กระโดดน้ำเล่นดีกว่า โอ้โหดูนี่หิวข้าวแล้วอ่ะ เมื่อกี้เขาจับ ไม่ใช่ลุงคนนั้นเขาจับทะเลด้วย
จับเลยนะครับ
จับปิงทะเล
ปิงทะเล
ข้าวมันยังติดขาอยู่เลยเนี่ย
ปิงทะเลปิงทะเล
นี่อะพ่อ นี่ข้าวสีเนี่ย
โดนหอยเม่นเหรอ
ยางปิงทะเล
อ้าว
แกะไม่ออกเลย
เฮ้ยน่ากลัวจัง
ไม่พี่หรอกมันแกะออกนะแต่ว่าแกะยาก ว้าว
ปิงทะเล
โดดเล่นดีกว่า
กระโดดไปโดดจะถ่ายวิดีโอนะ
นี่ไม่มีก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอ
เลยกระโดดเลยครับตอนนี้น้องเอิร์ธกำลังจะกระโดดเรือนะครับ
จะกระโดดแล้วนะ
เอาเลย
วันนี้เราจะมากระโดดกันนะครับ หนึ่งจิตตีลังกาดิสอง สามตูม ไปก่อนเลย ไปเลย
ก็ลูกค้ามาซื้อสลากไงแล้วเขาบอกว่าอยากรู้หมดอะไรพี่
โอ้ยไม่เกี่ยวเลยอ่ะ ตีลังกาเกี่ยวสองรอบ
แล้วเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยว ลากเขาไปด้วย
มา
ออกหน้าอะไรล่ะ เฮ้ยอย่าผลักดิตรงไหน โอ๊ย
มาดไม่ดูแลเอ๋เลย ไม่ดูแลเอ๋เลยมาด ไม่ดูแลเอ๋เลย
เฮ้ยมารับวันด้วยดิ
ตายแล้วสิ
ไปตัวปิวเลย
ถีบน้ำมาดิ
เฮ้ยสองมาตรฐานนะเว้ยมาตรฐานเดียวกัน เฮ้ยมารับด้วย ลึกมากไม่ใช่ลึกธรรมดา
ใครที่ใจวะเอาชื่อคนที่ใจมาสิ
อีหนูให้พี่ขึ้นก่อนได้ป่ะ
เราไม่
เอามาให้ลุงทุบ ทุบเหรอ ทุบเหรอ
ว้ายอุ้มจะทุบเหรอ
ไม่ไหวแล้ว
ต้องตี
ตีตรงนี้ด้วย
หมดแรง
ไม่แตกมันฝังมันไม่มีหนอง
ไม่ใช่บงเลย
บ้า เขามีวิธีของเขาทุบแล้วมันจะได้ไม่ปวด อย่างเงี้ยมันจะปวด
เป็นไรอะ ทุบยาง เอาไม้หน้าสามทุบเลย
มาด้วยกันบอกว่าเนี่ย มันจะละลายแล้ว มันจะละลาย
อ๋อมันแสดงว่ามันหนา มันไม่ได้
เอเป็นพอดี
โดนไม่เกินโดนไม่เยอะ
ตรงไปปลายมัน
ได้แค่หางมัน
ไม่ โดดเลย ตีลังกาลงมาเลย ไอ้ยะเดี๋ยวพอพี่
เอ๋ตาแดงหมดแล้วว่ะ
สำลักน้
ใครทำร้ายเอ๋เนี่ย
ไหวเปล่าเอ๋
เปล่าเล่นนะ
โอ้ยน่าสนุกว่ะ
หัวโขกไฟ
ใครวะ
อ้าวสวยกูเลย กูเทพอพ้นกู
ถอดกลางบันได
เกาะทะลุทัวร์ครับจันทิมารีสอร์ทครับ